We're so glad to have you as a part of our family, and we hope to see you again soon.
That's not me.
สวัสดีครับทุกคนครับแหมคิดถึงทุกคนมากเลยครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอทุกคนมา สอง วันครับผม สอง วันเหมือน สอง ปี คิดถึงก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งนะครับที่ request เข้ามาในคอมเมนต์ครับผม บอกว่าผมอยากให้พี่นิกเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับ Happy Meat Farm จังเลยครับ ตอนแรกเนี่ยนิกก็งงนะครับว่า Happy Meat Farm คืออะไร แล้วก็หลังจากที่นิกเนี่ยได้ไป search ดูข้อมูลปรากฏว่านิกได้พบกับความหลอน ความสยองขวัญรูปแบบใหม่ ที่ story ของมันเนี่ยค่อนข้างแหกทุกกฎเกณฑ์ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้เลยครับแม่น่าสนใจอีกแล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่านิกได้พบกับการบอกเล่าเรื่องราวสยองขวัญที่มันซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังของฟาร์มที่แสนสุขที่มีชื่อว่า Happy Meat Farm ซึ่งมันถูกเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า This Place is not happy ครับ ซึ่งบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าถ้าหากเพื่อนๆกับน้องเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปดูวิดีโอในช่องนี้เนี่ยทุกๆคนจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกสยองขวัญรูปแบบใหม่ที่ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยในวิดีโอนี้ครับนิกจะทำการสปอยเรื่องราวของ Happy Meat Farm แต่ถ้าหากว่าใครที่อยากสัมผัสความหลอนก่อนโดยที่ยังไม่ได้สปอยเนี่ยก็ตามไปดูได้ที่ช่องหลัก This Place is not happy นะครับ ซึ่งความลับทั้งหมดนั้นมันก็อยู่ในเว็บไซต์ Happy Meat Farm ซึ่งการที่เพื่อนๆกับน้องเนี่ยจะเข้าไปล่วงรู้ความลับได้ มันจะต้องมี password ครับผม และนิกเนี่ยจะไม่ทำให้เพื่อนๆกับน้อง Nickymouth Family ผิดหวังอย่างแน่นอนฮะ เพราะว่านิกมี password ทั้งหมดที่ใช้ login อยู่ในมือแล้วครับ เย้ ถ้าใครอยากรู้ว่า Happy Meat Farm นั้นมีความลับความสยองขวัญอะไรที่ซุกซ่อนอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนิกด้วยนะครับ แล้วถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วก็เข้าไปดูเรื่องราวของ Happy Meat Farm ได้เลยครับ อ้างอิงตาม เว็บไซต์หลัก Happy Meat Farm นั้นก่อตั้งขึ้นใน
Hi, I'm Ramona Vines, founder of Happy Meat Farms.
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยราโมนา ไบเนส ที่ได้รับมรดกที่ดินในฟลอริดา เธอเป็นคนรักสัตว์แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการทารุณสัตว์ในอุตสาหกรรมอาหารมาโดยตลอด ราโมนาจึงทุ่มเทสร้างฟาร์มที่ทำให้สัตว์มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็เผยแพร่มันจนกระทั่งเป็นที่รู้จักทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่มาจาก Happy Meat Farms นั้นจึงเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแนวหน้าเป็นแผนก Research and Develop หรือ R&D ที่วิจัยค้นพบวิธีใหม่ๆในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ในเว็บไซต์ Happy Meat Farm หน้าแรกเนี่ย ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้กดเข้าไปดู มันจะบอกเล่าเรื่องราวภาพรวมของฟาร์มที่มีความน่าเชื่อถือ ด้วยการการันตีทางด้านออร์แกนิก การวิจัยพัฒนาแล้วก็ระบบการขนส่งที่มีคุณภาพ ส่วนในหน้าถัดมานั้นจะบอกเล่าที่มาที่ไปของฟาร์ม ผลิตภัณฑ์ที่มาจากฟาร์มรวมถึงเทคโนโลยีที่ใช้ในฟาร์มที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นมิตรกับสัตว์ครับ จะเห็นว่าข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยฟาร์มนี้ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับสัตว์ดูเป็นฟาร์มที่สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มนี้เนี่ยจะต้องมีความสุข ซึ่งมันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนทั่วไปที่เข้ามาดูเว็บไซต์ เข้ามาดูภาพรวมขององค์กรของฟาร์มแห่งนี้ ส่วนหน้าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนของพนักงาน ซึ่งมันจะมีข้อมูลต่างๆ ที่ไม่ได้เผยแพร่ให้กับบุคคลทั่วไปเข้าถึงครับ การที่คุณจะเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้นั้น คุณจะต้องมี Happy Meat Farm ไอ ดี Code ซึ่งความลับบางอย่างซุกซ่อนอยู่ในนี้ครับ เมื่อคุณใส่รหัสลงไปเนี่ย คุณจะพบกับหน้าเพจของพนักงาน แล้วก็มีวิดีโอสำหรับการปฐมนิเทศพนักงานใหม่ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาที่เน้นย้ำถึงความสำคัญบางอย่างสำหรับพนักงานที่เข้าร่วมทำงานกับ Happy Meat Farm นั่นก็คือ หนึ่ง การเก็บความลับ ฟาร์มเนี่ยจะไม่อนุญาตให้นำข้อมูลออกไปเผยแพร่สู่ภายนอกครับ ซึ่งการฝ่าฝืนนั้นก็จะมีบทลงโทษ สอง จะเป็นเรื่องความเครียดแล้วก็สุขภาพจิต ในวิดีโอนี้เนี่ยบอกว่าการทำงานที่ฟาร์มนี้ในบางครั้งอาจจะเกิดความเครียดแล้วก็มีผลกับสุขภาพจิตงานอะไร ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีทีมแพทย์ที่ให้คำปรึกษาโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อความแปลกๆที่เน้นย้ำว่าการเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติในฟาร์มนี้นั้น ให้พนักงานคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวล แต่สำหรับเรามันน่ากังวลมากๆครับ ข้อ สาม ก็คือการให้พนักงานนั้นอยู่ในพื้นที่ทำงานของตนเอง พนักงานจะไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าถึงพื้นที่อื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ของแผนก R and D หรือว่า Research and Develop พนักงานที่ต้องขนส่งสัตว์ไปยังพื้นที่ของแผนกวิจัยและก็พัฒนาเนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่วิจัยครับ มันต้องมีความลับอยู่ในนี้แน่นอน ดูเหมือนกับว่าในฟาร์มแห่งนี้เนี่ยจะมีความลับความไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นได้จากข่าวด้านข้างที่มันแปะอยู่ครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นข่าวที่เป็นภาพลบของฟาร์ม เช่น การมีพนักงานบางคนที่ลักลอบเผยแพร่ ปล่อยไฟล์วิดีโอที่น่ากลัวน่าสยดสยองของฟาร์มนี้ ลงไปในช่อง YouTube ครับ ซึ่งนั่นก็คือช่อง This Place is not happy ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะเข้าไปดูข้อมูลของแผนกวิจัยและพัฒนาเนี่ย เราจะต้องมี password และเราก็อาจจะได้รู้ความลับอะไรบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังแผนกวิจัยและพัฒนา และข้อเท็จจริงเกี่ยวกับไฟล์วิดีโอ footage ในช่อง This Place is not happy ว่าไฟล์นั้นเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าครับ เมื่อคุณเข้ามาถึงฐานข้อมูลของแผนกวิจัยและพัฒนาเนี่ย คุณจะรู้ว่าเบื้องหลังของ Happy Meat Farm ที่ดูเป็นมิตรกับสัตว์นั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งเพครับ เพราะว่าข้อมูลที่คุณจะได้เห็นทั้งหมดนี้เป็นโปรเจกต์การทดลองที่สยดสยอง ที่รับรองได้ว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยฝันร้ายอย่างแน่นอนครับ พวกเขาเนี่ยดัดแปลงจีโนมขั้นสูงกับตัวอย่างทดลองที่เป็นสัตว์ ตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Chimera ที่นำ ดี เอ็น เอ จากอะไรบางอย่างที่พวกเขาเนี่ยเรียกมันว่า Mother ใส่เข้าไปในสัตว์ครับ เป็นวิทยาศาสตร์ที่สยองขวัญ และที่เลวร้ายที่สุดครับ การทดลองนี้เนี่ยยังเลยเถิดไปสู่อาสาสมัครที่เป็นมนุษย์ครับ ซึ่งเขาพบว่าอาสาสมัครที่รอดชีวิตนั้นแสดงอาการผิดปกติหลายอย่าง ทั้งหมดเนี่ยถูกกักกันอยู่ในห้องกักกันที่ค่อนข้างทันสมัย แต่ว่าก็มีบางส่วนนั้นที่หลบหนีออกมาแล้วก็อยู่ในระหว่างการติดตามครับ ยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ Vulnerability มันคือเนื้อสัตว์ที่เต็มไปด้วยสารบางอย่างที่ทำให้เกิดโรคกับผู้บริโภคครับ เขาบอกว่าเพื่อเป็นการจัดระเบียบประชากรใหม่ ตอนนี้เนี่ยทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่า Happy Meat Farm นั้นไม่ใช่ฟาร์มที่มีความสุขอย่างที่ทุกๆคนคิด เบื้องหลังนั้นมันช่างน่าขนลุกแล้วก็น่าสยองขวัญ ซึ่งในแผนก เอช อาร์ เองเนี่ยก็มีข้อมูลที่น่าสยองขวัญเช่นกันครับ เริ่มที่ตัวออฟฟิศของฝ่ายบุคคลเนี่ยเดิมทีมันเป็นโรงพยาบาลเก่าที่ตั้งอยู่ใกล้กับฟาร์มแห่งนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณได้ดูรูปภาพคุณก็จะรู้สึกว่าบรรยากาศภายในของมันนั้นน่าขนลุกยิ่งกว่าบ้านผีสิงอีกครับ ตามวิดีโอแนะนำในส่วนของ เอช อาร์ เนี่ยเขาบอกว่าการเริ่มงานที่นี่นั้นคุณจะต้องปฏิบัติตามกฎ สาม ข้อด้วยกัน นั่นก็คืออย่าจับอย่ามองแล้วก็สนุกไปกับมันครับ ในออฟฟิศนี้นั้นเต็มไปด้วยห้องแปลกๆครับ ซึ่งมันเกิดจากการทดลองที่สยองขวัญ ตามโปรเจกต์ Nightmare ยกตัวอย่างเช่น ห้องผมที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบเซลล์เส้นขนของมนุษย์ ซึ่งได้รับการดัดแปลงทางพันธุกรรมครับ แล้วมันก็จะเจริญเติบโตอยู่ที่ด้านหลังของผนังห้องนี้ หรือว่าจะเป็นหมาตัวนี้ครับผม ซึ่งมันเป็นผลพวงที่ได้จากการทดลองโปรเจกต์ Chimera แล้วมันก็เดินเพ่นพ่านอย่างอิสระอยู่ในออฟฟิศฝ่ายบุคคล นอกจากนี้เนี่ยคุณจะได้รู้ว่าแผนกบุคคลนั้นมีหน้าที่ป้อนอาหารให้กับสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า Mother ซึ่งอาหารเหล่านั้นเนี่ยพวกเขาก็จะได้รับมันมาจากแผนก R and D ตามรูปภาพนี้เนี่ยพวกคุณคิดว่ามันคืออะไรครับ และต่อไปนี้ครับคือตัวอย่างการทดลองสยองขวัญจากแผนก R and D ซึ่งเพื่อนๆกับน้องเนี่ยสามารถดูแบบเต็มๆได้ในช่อง This Place is not happy ครับผม การทดลอง Genome Modification Test หมายเลข ศูนย์สี่สาม Subject ศูนย์หนึ่งเจ็ดสอง ไก่ตัวผู้อายุ สามสิบเอ็ด วัน สถานะยังมีชีวิตอยู่ ผลการทดลองมีความผิดปกติของผิวหนัง ไม่มีอวัยวะประสาทสัมผัส Subject เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด วัวตัวเมียอายุ สิบห้า เดือน สถานะยังมีชีวิตอยู่ ผลการทดลองมีการขยายของเต้านมและเต็มไปด้วยเนื้องอก Subject พี ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง หมูตัวผู้อายุ ห้า เดือน สถานะมีชีวิต ผลการทดลองยังมีชีวิตแต่ว่าไม่มีใบหน้า Subject เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า วัวตัวเมียอายุ สาม เดือน สถานะยังมีชีวิตอยู่ ผลการทดลองเติบโตอย่างรวดเร็วมาก Subject พี ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ หมูตัวผู้อายุ สอง เดือน สถานะถูกกำจัด ผลการทดลองควบคุมการเจริญเติบโตไม่ได้ แล้วก็ทำอันตรายต่อพนักงาน
Ever since I was a little girl, I was an animal lover, and I'm so proud to have created a place where animals can be treated right.
และนี่ก็คือเบื้องหลังที่สยองขวัญของ Happy Meat Farm ทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ครับ ซึ่งหากว่าน้องๆเนี่ยอยากจะเข้าไปดูข้อมูลด้วยตัวเอง นิกก็จะทิ้งรหัสที่ใช้ในการเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยเอาไว้ในช่อง description ส่วนในช่อง This Place is not happy นั้นมันคือไฟล์วิดีโอ footage ทั้งหมดที่ตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันถูกลักลอบแอบนำมาปล่อยลงไปในช่องนี้ครับ และนิกขอบอกว่านิกดูแล้วมันสยองขวัญมากๆครับ ถ้าหากว่าใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงประกอบวิดีโอไปด้วย เอาเป็นว่าในส่วนของคลิปในช่อง This Place is not happy นั้นนิกจะไม่สปอยแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆกับน้องเนี่ยที่อยากสัมผัสกับความหลอนเนี่ยได้ไปชมกันเอาเองครับผมอ่าครับทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวสยองขวัญที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้เบื้องหลังฟาร์มที่ดูเหมือนจะเป็นฟาร์มที่แสนสุข หวังว่าเพื่อนๆกับน้องเนี่ยคงจะชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ และถ้าหากว่าใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าส่งเข้ามาให้นิกดูได้นะฮะ เพราะถ้าหากว่าเรื่องราวนี้น่าสนใจเนี่ยเราจะได้มาทำวิดีโอที่สนุกสนานแบบนี้ตามที่น้องๆ request กันอีกครับผม ก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับวิดีโอนี้นะครับ และพบกับเรื่องราวที่สนุกสนานสยองขวัญแล้วก็น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ วันนี้เนี่ยนิกขอลาไปก่อนแล้วครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ